ลูกไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ ประโยคนี้มีความหมายและควรต้องทำตามอย่างยิ่งครับ Bob's Talk สวัสดีครับ ผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกรีซลี่นะครับคำคำนี้เองไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้เป็นคำที่ผมก็ได้รับรู้เรื่องนี้มาจากอาจารย์ของผมเช่นเดียวกันครับนั่นคือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปนัดดาธนเศรษฐกรจากมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับซึ่งอาจารย์เป็นนักวิชาการและเป็นนักพัฒนาการด้านเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็มีมุมมองความคิดในการเลี้ยงดูลูกๆหรือว่าเด็กๆในหลายต่อหลายมุมมองด้วยกันวันนี้ขอขยายความคำคำนี้เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจเพราะอะไรทำไมพ่อแม่ถึงทำแทนลูกไม่ได้และเพราะอะไรพ่อแม่ถึงไม่ควรทำแทนลูก หลายครั้งหลายหนนะครับที่ผมเห็นพ่อและแม่หลายๆครอบครัวนั้นมีความกังวลใจเกี่ยวกับลูกของตัวเองทั้งในเรื่องของความรับผิดชอบแต่หลายครั้งหลายหนนะครับที่พ่อแม่อย่างเรานั้นได้เห็นลูกเข้าไปเจอกับสถานการณ์จริงๆแล้วลูกรู้สึกว่าทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ทันตามใจของพ่อแม่พ่อแม่อย่างเราก็กระโจนลงไปครับเพื่อที่จะช่วยเหลือลูกเพื่อที่จะแก้ไขให้สิ่งเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือสิ่งเหล่านั้นผ่านพ้นไปให้ได้โดยที่ไม่รอเวลานะครับและเมื่อเปรียบเทียบกับคำพูดที่ว่าลูกไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้คำพูดนี้ยิ่งกระแทกใจพ่อม้าน้ำอย่างผมเลยนะครับว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ใดๆก็ตามแล้วการที่เราจะลงมือไปทำแทนลูกนั้นก็ไม่ควรเกิดขึ้นเพราะนั่นน่าจะกลายเป็นการสนับสนุนลูกในทางที่ผิดครับแล้วถ้าหากเราไม่รีบลงไปช่วยเหลือลูกเพื่อให้ผ่านสถานการณ์นั้นไปให้ได้คำถามคือพ่อแม่อย่างเราควรจะทำอย่างไรเราควรจะอยู่เคียงข้างลูกและร่วมทุกข์ร่วมสุขไปพร้อมกับลูกนั่นเองผมจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆครับอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ผมเจอกันเป็นประจำนะครับณปัจจุบันลูกๆของเรามีการบ้านเยอะแยะมากมายและลูกของเราก็ใช้เวลาในยามค่ำคืนเนี่ยแหละครับในการทำการบ้านกว่าจะเสร็จสิ้นก็ล่วงเลยเวลาการเข้านอนซึ่งพ่อและแม่อย่างเรานั้นควรจะอยู่เคียงข้างลูกครับลูกนอนดึกพ่อและแม่ก็ต้องอดทนนอนดึกตามกับลูกครับเพื่อให้เขารู้ว่าเขามีคนที่อยู่เคียงข้างทั้งทุกข์และสุขและแน่นอนครับเมื่อลูกส่งงานครูไม่ทันสิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นผลตามมาก็คือลูกของเราก็อาจจะโดนตำหนิโดนทำโทษหรือแม้กระทั่งมีคะแนนที่ลดลงสิ่งเหล่านั้นคือประสบการณ์เชิงบวกครับที่คุณพ่อและแม่ควรจะฉกฉวยวิกฤตนี้สร้างเป็นโอกาสเพื่อได้เรียนรู้ไปพร้อมกับลูกของเราครับเราในฐานะพ่อแม่สามารถที่จะรับทั้งความทุกข์และความผิดหวังของลูกเอาไว้ได้ด้วยเช่นเดียวกันอยู่เคียงข้างกับเขาครับเพื่อให้รู้ว่าเราก็ห่วงใยเราก็แคร์เขาและเราพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนเขาแต่ไม่ใช่การทำแทนครับ และเมื่อลูกมีประสบการณ์ที่ดียิ่งขึ้นผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าถ้าลูกได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำทำให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้เขาก็จะปรับเปลี่ยนกระบวนการที่เขาคิดและเขาทำเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไป ผมขออนุญาตยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับเพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าพ่อและแม่ไม่ควรไปทำหน้าที่นั้นแทนลูกครับอย่างเช่นลูกทำแก้วแตกพ่อและแม่สามารถเตือนเขาได้ครับว่าอย่าเพิ่งขยับไปไหนเพราะมันอาจจะทำให้ลูกโดนแก้วบาดอยู่เฉยๆไว้ก่อนและเมื่อเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับอยากให้พ่อแม่ทุกคนมีสติครับและคิดว่าวิกฤตของลูกกลายเป็นโอกาสของเราครับเรามีโอกาสสอนให้ลูกได้คิดสอนให้ลูกได้ลงมือทำด้วยตัวเขาเองและก็เปิดโอกาสเหล่านั้นให้กับลูกนะครับโดยที่มีพ่อแม่อย่างเราคอยให้กำลังใจครับและคอยให้ความช่วยเหลือเมื่อเขาต้องการ แน่นอนครับว่าในครั้งแรกๆนั้นลูกอาจจะรู้สึกว่าอยากให้พ่อแม่ลงไปช่วยทำแทนให้เพราะยังไม่มีความมั่นใจนะครับแต่ขอให้พ่อแม่อย่างเรานั้นรอคอยให้ลูกได้เริ่มที่จะคิดเริ่มที่จะลงมือทำด้วยตัวลูกเองเพื่อแก้ไขสถานการณ์เหล่านั้นและนี่ก็คือการฝึกการแก้ไขสถานการณ์หรือปัญหาเฉพาะหน้าครับก็จะทำให้ลูกของเรานั้นมีความมั่นอกมั่นใจมากยิ่งขึ้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถแก้ไขสถานการณ์นั้นได้ด้วยตัวเขาเองถึงแม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตามนะครับพ่อและแม่อย่างเราก็ต้องมีหน้าที่ในการชื่นชมและสนับสนุนให้กำลังใจลูกเมื่อเขาแก้ไขปัญหาถึงแม้ว่ายังไม่ดีพอก็ตามและหลังจากนั้นครับพ่อแม่สามารถเสริมการช่วยเหลือเข้าไปเพื่อให้สถานการณ์กลับไปสู่แนวความคิดที่พ่อและแม่อย่างเราคิดว่าควรจะต้องเป็นเพื่อให้ลูกเห็นภาพใหญ่ขึ้นมาครับว่าการที่เขาทำแล้วแต่ยังไม่ดีพอนั้นเราสามารถทำให้ดีขึ้นได้และนี่แหละครับก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกๆนะครับเขาจะได้เห็นภาพในการแก้ไขปัญหาชัดเจนยิ่งขึ้นและหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปนะครับพ่อและแม่เองก็ควรจะต้องคุยกับลูกเพื่อให้เข้าใจนะครับว่าเพราะเหตุผลใดพ่อและแม่ถึงยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจแต่ไม่ลงมือไปช่วยก็เพื่อให้ลูกได้พัฒนาตัวเองและในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดเหตุการณ์ความผิดพลาดเกิดขึ้นพ่อแม่อย่างเราก็ควรจะยืนเคียงข้างลูกเพื่อให้กำลังใจแต่ถอยหลังการให้ความช่วยเหลือออกมาเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เขาทำด้วยตัวเขาเองอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อถึงวันนั้นแล้วผมเชื่อเหลือเกินครับว่าพ่อและแม่อย่างเราคงจะอุ่นใจและสบายใจครับเพราะเราจะเชื่อมั่นในตัวลูกว่าเขาสามารถแก้ไขสถานการณ์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาไม่ว่าจะต่อหน้าพ่อแม่อย่างเราหรือว่าในขณะที่พ่อแม่อย่างเราไม่ได้อยู่เคียงข้างเขานั่นเองครับ ลูกไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ครับ